มีข่าวดีมาฝากกันนะครับ ทาง True Corporation คว้า 2 รางวัล จากงานมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2567 ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม จากผลงานหมอดี แพลตฟอร์มดูแลสุขภาพอัจฉริยะ และรางวัลเกียรติยศจากผลงาน Autistic App สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กออทิสติกครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA จัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2567 โดยปีนี้ ทรู คอร์ปอเรชั่น ได้รับ 2 รางวัล ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดในแวดวงนวัตกรรมของไทย จากการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคม ที่ริเริ่มโดยนายศุภชัยเจียรวนนท์ประธานกรรมการบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ได้แก่ รางวัลเกียรติยศจากผลงาน Autistic App สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กออทิสติก ซึ่งร่วมพัฒนาศักยภาพเด็กออทิสติก ให้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง ช่วยเสริมทักษะ และเพิ่มสมรรถภาพทั้งร่างกาย สติปัญญา และจิตใจ พร้อมกับรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลเด็กออทิสติก ชุด Autistic Application ประกอบด้วย Daily Task สอนกิจวัตรประจำวัน อาทิการแปรงฟัน อาบน้ำ Test and Share สอนทักษะการลากเส้น ส่งเสริมให้รู้จักการรอคอย และการแบ่งปัน Communication สอนหลักการสื่อสารขั้นพื้นฐาน โดยใช้สมุดภาพเพื่อสื่อความต้องการของเด็ก และอีกหนึ่งรางวัล คือรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม โล่เงิน จากผลงานหมอดี แพลตฟอร์มดูแลสุขภาพอัจฉริยะสำหรับปรึกษาปัญหาสุขภาพกับแพทย์ออนไลน์ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 500 คน ครอบคลุมกว่า 20 สาขาเฉพาะทาง ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต นอกจากนี้หมอดียังมีให้บริการแบบ On-site Service ทั้งบริการตรวจร่างกาย และบริการฉีดวัคซีนที่บ้าน ช่วยให้การเข้าถึงเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่าย นายจักรกิจอุไรรัตน์หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านกิจการองค์กรบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน กล่าวว่า นวัตกรรมเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนให้องค์กรก้าวเป็น Telecom Tech Company ที่ก้าวหน้าและเติบโตอย่างยั่งยืน หลังจากการรวมธุรกิจ True dtac ยังคงมีนโยบายส่งเสริมด้านนวัตกรรมอย่างชัดเจนและเข้มข้น สร้างนวัตกรทรูที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ ร่วมมือกับสถาบันการศึกษา พันธมิตร และสตาร์ทอัพนำศักยภาพเทคโนโลยีดิจิทัล มาพัฒนานวัตกรรมสินค้าและบริการ เพื่อส่งมอบคุณค่าให้แก่สังคมและประเทศชาติ ครอบคลุมทุกมิติ
ขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้เราในครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณผู้บริหาร ทรู ที่ได้ช่วยสนับสนุน แล้วก็สร้างนวัตกรรมในองค์กรอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่อง และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณนักนวัตกรชาวทรูของเราทุกคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในวันนี้ครับ ก็รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทรู Corporation เดินหน้าค้นคิดและก็สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประเทศชาติ แล้วก็สร้างความยั่งยืนทางด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมต่อไป ขอบคุณครับ
สำหรับการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2567 ทาง NIA จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อฉลองครบรอบ 20 ปี ถือเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรตินวัตกรไทย ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่น เป็นประโยชน์ต่อองค์กร สังคม และประเทศ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษา